กลุ่มผู้สูงอายุบ้านคลองเตยตำบล บึงกอกอำเภอบางระกำพิษณุโลกใช้เวลาว่างนั่งทอผ้าขาวม้าผ้าถุงผ้าพันคอก่อนที่จะส่งขายให้กับคนที่สนใจเพื่อหารายได้เสริมหลังเว้นว่างจากการทำการเกษตรนะครับ นางพุทธเหมทองอายุ 74 ปีคนที่เริ่มการรวมกลุ่มทอผ้าเล่าว่าตนเองเนี่ยเคยทอผ้ากี่กระทบมาตั้งแต่เด็กแล้วแล้วก็ย้ายมาจากจังหวัดอุบลราชธานีมาอยู่ที่คลองเตยครับคลองเตยที่พิษณุโลกนะครับก็ได้ทำการเพาะปลูกฝ้ายเพื่อนำมาทอผ้าเอาไว้สวมใส่กระทั่งปี 2532 พัฒนาชุมชนได้มีการส่งเสริมการรวมกลุ่มเพื่อทอผ้าขายโดยเปลี่ยนเป็นการซื้อเส้นด้ายมาแทนเพื่อที่จะทอขายมีรายได้ตลอดทั้งปี เมื่อก่อนมีสมาชิกจำนวนมากปัจจุบันเหลือประมาณ10 กว่าคนครับ
เสียงานไป
ส่วนของเรานี่ก็ทอไปเรื่อยๆเพราะคนแก่ไปไร่ไปนาไม่ได้ก็ทอ ก็ขายไปเรื่อยๆผ้าถุงมั่งผ้าขาวม้าทอส่งเพชรบูรณ์มั่ง
อืม
ผ้าถุงนี่เราทอขายตามทั่วไป
อืมไปขายที่ไหนมั่ง
ขายก็ทั้งอำเภอเขามีงานเขาก็ให้ออกไปขายก็มาเขามาซื้อกลับบ้านมั่ง
หนึ่งในสมาชิกเล่าให้ฟังว่าการทอผ้าขาวม้าถึงแม้ว่าจะได้เงินไม่มากนะครับแต่ตนเองก็ชื่นชอบแล้วก็ทำมานานแล้วหากกลุ่มได้รับคำสั่งซื้อก็จะแบ่งให้แต่ละคนไปทอตามกำลังความสามารถหลังขายได้ก็นำเอารายได้มาแบ่งกันจริงๆต้องถือว่าเป็นรายได้จากการขายเนี่ยอาจจะน้อยมากนะครับเมื่อเทียบกับการที่จะต้องมาทอผ้าแต่ละผืนคือบางคนมองว่าอาจจะไม่คุ้มค่าเลยแล้วก็หลายคนเลิกทอผ้าไปแต่ตนเองยังพร้อมที่จะทอผ้าขายนะครับแล้วก็ทำนาไปด้วย ส่วนการทอผ้าขาวม้าของกลุ่มบ้านคลองเตยแต่ละคนสามารถเลือกลายและทอได้เองแบบไม่จำกัดจำนวนลายเลยนะครับตามแต่จะสร้างสรรค์แต่ขอให้เนื้อผ้าคุณภาพดีเนื้อแน่นเนื้อนุ่มผ่านมาตรฐานผ้าขาวม้าจะต้องมีขนาดความกว้าง32นิ้วยาว80นิ้วส่วนผ้าถุงกว้าง39นิ้วยาว2เมตรครับ
เวลาว่างเลิกจากทำนาแล้วก็มาทออย่างนี้
อืม
สมมุติว่าถ้ามีรายการส่งอย่างนี้หัวหน้ากลุ่มก็เข้ามาบอกว่าวันนี้มีรายการส่งนะทอให้เขาหน่อย
อืม
แล้วก็จัดการให้เขา
อืม
ก็ได้กันคนละ100แล้วก็หารกันไปคนละ10 20ผืนอย่างเงี้ย
อืม
ปัจจุบันการทอผ้าสามารถสร้างรายได้เสริมให้กับสมาชิกทุกคนนะครับตอนนี้ก็ยอมรับเหมือนกันว่าทางกลุ่มเนี่ยทำการตลาดไม่เก่งอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือหน่อยสร้างศักยภาพของกลุ่มทอผ้าบ้านคลองเตยให้เป็นที่รู้จักพัฒนางานทอผ้าให้มีความน่าสนใจเพิ่มมูลค่ามากขึ้นก็จะส่งผลดีต่อคุณภาพชีวิตนะครับปัจจุบันกลุ่มบ้านคลองเตยขายผ้าขาวม้าผืนละ150 บาทนะครับผ้าถุง3สีผืนละ600 บาท5สีผืนละ700 บาทแล้วก็ผ้าพันคอผืนละ120 บาทนะครับ